สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2MPOS นะครับ คลิปนี้เราจะมาทำการขาย อาหารสัตว์นะครับ แล้วก็ทำสต็อกนะครับ โจทย์มีอยู่ว่านะครับ ก็จะมีการซื้อ อาหารสัตว์เป็นกระสอบมานะครับ 1 กระสอบหนัก 20 กิโลนะฮะแล้วก็มีการแบ่งขาย เป็นถุงถุงละ 1 กิโล แล้วก็อีก ถุงก็คือเป็นถุงละครึ่งโลนะฮะทีนี้เราอยากจะทำสต็อก รู้ จำนวน กิโลทั้งหมดและจำนวนถุงทั้งหมด ทีนี้เราอยากจะนำสต็อกเข้าถุง เข้าร้านเนี่ยเป็นถุง แล้วก็ไปกระจายสต็อกให้กับ ไอเทมต่างๆ ที่เราตั้งค่าเอาไว้ก็คือ ถุงที่เป็นกิโลถุงที่เป็นครึ่งโลนะครับถุงที่จะทำสต็อกเป็นกิโลด้วย ทีนี้เราจะต้องสร้างขึ้นมา 4 รายการเพื่อสร้างความสัมพันธ์กันเรามาลองทำดูนะครับ เริ่มต้นเอาตัวใหญ่ก่อน นะ ตัวที่ใหญ่ที่สุดคือ เดี๋ยวผมใส่หน่วยนับก่อน หน่วยนับนะฮะ กระสอบ แล้วก็ มี กิโล อันนี้จะทำกิโลด้วย แล้วก็ถุง นี่แบ่งเป็นถุง แค่นี้ แล้วก็มาที่รายการสินค้ามาเพิ่มนะครับ เพิ่ม อาหารสัตว์ อาหารสัตว์ อาจจะเป็น ABC สักอันหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นให้เป็นกระสอบ วงเล็บข้างหลังด้วยนะครับ กระสอบ แล้วก็ใส่หน่วยนับด้วยให้มันชี้เข้าไป เพราะว่าไอ้ตัวนี้จะมีหลายตัว ตัวนี้ ถ้ามีการขายกระสอบก็ใส่เข้าไป ราคานะครับ บันทึกกระสอบ แล้วต่อมา วงเล็บ อันนี้ เป็น เราจะทำสต็อกกิโล ถ้ามีการขาย อ้อ ตัวนี้ถุงละ1โล ถุงละ1โล ถ้าถุงละ1โลนี่ผมคิดว่า ตัวเนี้ย ใช้ตัวนี้เลยนะครับ กิโล เพราะว่ามัน เป็นกิโล1กิโลอยู่แล้ว อัตราส่วนที่เป็น1อยู่แล้ว ก็เอามากระจาย ให้กับตัวนี้ได้เลย 1กิโล กิโลละ เท่าไหร่ดี เอาเป็น100แล้วกันนะครับ สมมติ นี้ ก็จะเป็นถุง อ๋อ นี่จะเป็นถุง อ๋อ 1ถุง1โลนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าในร้านมีทั้งหมดกี่ถุงกี่กิโลก็ดูตรงนี้ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน 2 ตัวก่อนนะฮะ แล้วมาทำสินค้าสัมพันธ์นะ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่สุดใช่ไหมครับ ตัวใหญ่สุดเนี่ย หา 1กิโล ตัวใหญ่นี่ประกอบด้วยไอ้นี่ ถ้านำเข้า1กระสอบก็เท่ากับ20ถุงหรือ1หรือ20กิโลนั่นเอง ตัวนี้เป็นสัมพันธ์กันนะครับ สัมพันธ์ก็คือเวลา ขายตัวเนี้ย ไอ้ตัวใหญ่จะถูกตัดออกด้วย ตัดสต็อกออกด้วย ถ้าเป็นส่วนประกอบเฉยๆเนี่ย มันก็จะไม่ตัดกันนะครับ มันตัดแค่ตัวเดียว เพิ่ม เรียบร้อย นี่ก็จะมีเลข1เข้ามา ทีนี้เราลองเพิ่มสต็อก กระสอบเข้าไป 1กระสอบเท่ากับ20ถุงใช่ไหม20ถุงก็คือ20กิโลนั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองขายดู ขาย ตัวเนี้ย1ถุงดู ขายตัวนี้1ถุง อาหารสัตว์ อันนี้1ถุงนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูสต็อก นี่ก็จะเหลือ19ถุง ครับ ถุงละ1โลเหลือ19ถุง ส่วนกระสอบก็เหลือ 0.95 กระสอบ นะครับ โอเค ต่อไปครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลเนี่ย เพิ่มรายการขึ้นมา ครึ่งกิโลนะ เลือกเป็นถุง นี่ ครึ่งกิโลเนี่ยครับ มาตั้งสัมพันธ์ของตัวใหญ่ หาครึ่งกิโล ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลจะมีทั้งหมด เท่าไหร่ มีทั้งหมด 20 40 นะครับ ได้ 40 ถุง สัมพันธ์ปุ๊บ เรียบร้อย แล้วทีนี้ ก็มาตั้งความสัมพันธ์ของไอ้ตัว1กิโลด้วยว่า ให้มันตัดตัวนี้ด้วยนะครับ ให้มันตัดตัวเล็กด้วย ตั้งไอ้1กิโลเนี่ย บอกว่ามีครึ่งกิโลเนี่ยอยู่2ถุง นะครับ ก็คือซื้อ1กิโล1ถุงจะไปตัดครึ่งกิโลออก2ถุง กดเพิ่มปุ๊บเรียบร้อย เท่านี้นะครับเท่านี้ เพราะว่าไอ้ตรงของไอ้ครึ่งกิโลเนี่ยมันก็จะถูก โปรแกรมคำนวณแล้วก็ใส่ค่าเข้าไปอัตโนมัตินะฮะตัวนี้โอเค ทีนี้เรามา reset สต็อก ใส่เป็น2กระสอบปุ๊บก็เป็นไอ้นี่40ถุงครึ่งกิโล80ถุง นะครับ เดี๋ยวเรามาขาย ครึ่งกิโลสัก2ถุง ปุ๊บ2ถุงนะครับ แล้วก็มาดูสต็อกกัน นะฮะตัวนี้หายไป2ถุงตัวนี้ก็หายไป1ถุง ตัวนี้หายไป 0.05 กระสอบ นี่คือสต็อก ถ้าจะดูว่าเหลือจำนวนกี่กิโลทั้งหมดก็ดูของไอ้ตัวนี้ก็ได้นี่ครับเพราะว่า1กิโลเท่ากับ1ถุงก็คือ39กิโล อาหารสัตว์ ABC เหลือ39กิโลก็คือ1 จุด กว่ากระสอบ ประมาณนี้นะครับ โอเคขอบคุณสวัสดีครับ